ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ชณรงค์พรหมศรีแก้วครับนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปีของฉลามชลชลบุรี FC ครับลงฝึกซ้อมกับทีมทางด้านอันโกกอนเลยครับทีมในทางด้านเซกุนดาบีดิวิชั่น 3 ของลีกสเปนครับและพร้อมเผยครับเกือบอาเจียนเลยทีเดียวครับ โดยที่ขนาดความเคลื่อนไหวของเจ้าหนึ่งชณรงค์พรหมศรีแก้วครับนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปีของฉลามชลชลบุรี FC ครับที่เดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับทีมอันโกกอนทีมในเซกุนดาบีหรือดิวิชั่น 3 ของลีกสเปนเป็นเวลา 1 เดือนครึ่งครับซึ่งหากฝีเท้าประทับใจครับทีมมาสตาฟโค้ชของทีมทางสเปนครับก็จะได้เซ็นสัญญาร่วมทีมทันที 1 ปีในเบื้องต้นครับโดยล่าสุดครับทางด้านชณรงค์พรหมศรีแก้วครับได้ลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมแล้วครับหลังเดินทางมาถึงครับและไม่ต้องกักตัวแต่อย่างใดครับโดยในช่วงเช้าครับทางด้านชณรงค์ลงฝึกซ้อมเพื่อเสริมสมรรถนะร่างกายของหรือฟิตเนสกับทางด้านฮาเวียนอาเซซิโอครับโค้ชฟิตเนสของทางด้านสโมสรแบบตัวต่อตัวครับที่สนามฟุตบอลบริเวณที่พักในเมืองมาดริดครับเพื่อเป็นการทดสอบความฟิตก่อนที่จะลงร่วมฝึกซ้อมกับทีมในช่วงเย็นนี้ครับสำหรับชณรงค์พรหมศรีแก้วครับ ราชันมังกรหรือราชบุรีมิตรผล FC ครับเปิดตัวแข้งใหม่ดีกรีไม่ธรรมดาครับทางด้านเซบาสเตียน วูทริชครับอดีตมิดฟิลด์ดีกรีเยาวชนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย 31 ปีมาร่วมทีมครับโดยความเคลื่อนไหวของทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ครับที่กำลังเตรียมทีมเพื่อลุยศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มครับถึงทางด้านราชันมังกรครับอยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับทางด้านยะโฮดารุนตักซินปูหังและทางด้านนาวูยาแกมปลัสครับโดยทว่าล่าสุดครับทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ครับโดยเสียฟุกครับได้ทำการเปิดตัวทางด้านเซบาสเตียนครับอดีตมิดฟิลด์ดีกรีเยาวชนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับพร้อมกับโชว์ชุดแข่งใหม่ที่เตรียมใช้ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มช่วงปลายเดือนนี้ด้วยครับและทางด้านเซบาสเตียนครับปัจจุบันอายุ 31 ปีครับผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วครับทางด้าน FC ซียงเซคัตแลนด์ครับรวมถึงครับเคยย้ายไปค้าแข่งให้กับลีกเอิงกับทางด้านมุงเปริเย่ในช่วง 2015 ถึง 2016 ครับและก่อนที่ล่าสุดครับจะค้าแข่งอยู่กับทางด้านเอสตาในลีกโรมาเนียครับในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมาครับโดยลงสนามไปทั้งสิ้น 24 เกมยิงได้ 4 ประตูครับนอกจากนี้ครับก็ยังเคยติดทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วครับ U18 U19 U20 และ U21 อีกด้วยครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดได้เลือกเปิดตัวกุนซือวัย 42 ปีเข้ามาคุมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อพาทีมลุยลีกสูงสุดครั้งแรกของสโมสรครับโดยสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับน้องใหม่ในศึกโตต้าไทยลีกครับประกาศแต่งตั้งโค้ชอั้นครับสุรพงษ์คงเทพครับเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมอย่างเป็นทางการเลยครับเพื่อนำทีมลงสู้ศึกในฤดูกาล 2021 ครับหรือทางด้านมาดามอ้อมครับผู้จัดการเชียงใหม่ยูไนเต็ดให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับและทางด้านโค้ชอั๋นครับวัย 42 ปีครับได้แยกทางกับสุโขทัย FC เมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมาครับหลังไม่สามารถพาทีมให้รอดตกชั้นจากไทยลีกได้ครับก่อนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดหรือช้างเผือกมาโดยตลอดครับจนกระทั่งล่าสุดครับได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับและสำหรับโค้ชอั๋นครับสุรพงษ์ คงเทพครับเริ่มต้นเส้นทางด้วยการพาทีมเยาวชนของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดคว้าแชมป์โค้กคัพ2สมัยติดต่อกันในปี 2014 และ 2015 ก่อนที่ฤดูกาล 2016 ครับจะย้ายมาคุมทีมทางด้านโปลิศเทโรต่อมาในฤดูกาล 2018 ครับย้ายไปคุมทีมพัทยายูไนเต็ดสมุทรปราการซิตี้เชียงใหม่ FC สุโขทัย FC กระทั่งตัดสินใจจรดปากกาเซ็นสัญญากับเชียงใหม่ยูไนเต็ดในท้ายที่สุดครับ น้องใหม่ในศึกโตโยต้าไทยลีกครับจัดการคว้าดินแนวรับทีมชาติไทยเข้ามาเสริมแข่งลุยฤดูกาล 2021 เลยครับโดยเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับน้องใหม่ในศึกโตโยต้าไทยลีกครับประกาศคว้าตัวอาทิตย์ ดาวสว่างครับแนวรับวัย 28 ปีจาก PT ประจวบ FC เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยถือเป็นการเสริมทัพรายที่ 8 อีกด้วยครับและทั้งนี้ครับมาดามโอมครับผู้จัดการทีมของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับโดยทางด้านเจ้าเบคครับผ่านการตรวจร่างกายอย่างละเอียดจากทางด้านแพทย์ที่ปรึกษาของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งผลการตรวจร่างกายนั้นออกมาในสภาพที่ฟิตสมบูรณ์เต็มที่เลยครับพร้อมลงซ้อมปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมในวันพรุ่งนี้ทันทีครับ และสำหรับอาทิตย์ ดาวสว่างครับกองหลังดีกรีทีมชาติไทยครับผ่านประสบการณ์ลูกหนังมาอย่างโชกโชนครับโดยแจ้งเกิดกับทางด้าน TOTSC ก่อนถูกทางด้าน SCG เมืองทองยูไนเต็ดดึงไปร่วมทีมจากนั้นครับก็พเนจรไปอยู่กับอีกหลายทีมครับทั้งทางด้านสุพรรณบุรี FC การท่าเรือ FC โปลิศเทโรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดตราด FC และ PT ประจวบ FC ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับสำหรับอาทิตย์ ดาวสว่างครับ สำหรับอากิระนิชิโนะครับกุนซือทีมชาติไทยครับกระตุ้นในลูกทีมเอาชนะมาเลเซียให้ได้ครับในเกมนัดสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G ในวันอังคารนี้ครับโดยความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับที่กำลังเดินหน้าเตรียมความพร้อมเพื่อลงดวลกับทางด้านเสื้อเหลืองทีมชาติมาเลเซียในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นัดสุดท้ายครับเพื่อชิงอันดับ 3 ของกลุ่มเพื่อหาโอกาสในการคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับโดยทั้งนี้ครับล่าสุดครับวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาครับภายในห้องแถลงข่าวของภายในสนามทางด้านอาร์ตมาคุดครับอากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยครับพร้อมด้วยทางด้านศิวรักษ์เทพสูงเนินครับผู้รักษาประตูครับเข้าแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G นัดที่ 8 ที่จะพบกับทีมชาติมาเลเซียครับโดยที่ทางด้านอากิระนิชิโนะครับกุนซือทีมชาติไทยครับกล่าวว่าตอนนี้พวกเราครับจะพยายามทำเต็มที่ดีที่สุดที่ผ่านมาครับเราไม่ชนะเก็บชัยชนะได้เลยครับเราต้องการผ่านเข้ารอบต่อไปแต่ตอนนี้ครับเราหมดลุ้นโอกาสนะครับแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดทุกคนครับยังหวังว่าในตัวของพวกเราครับเกมในวันนี้ครับกับมาเลเซียเราห้ามแพ้เด็ดขาดครับและจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับและจุดแข็งของมาเลเซียครับน่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงของนักเตะครับและมีการปะทะที่ค่อนข้างหนักพวกเราต้องพยายามจัดการและแสดงศักยภาพของพวกเราออกมาไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลการใช้ความเร็วและทักษะเอาชนะพวกเขาครับ และทั้งนี้ครับเราจะพยายามแก้ไขเกมรับให้ดีครับจะไม่โทษกองหลังอย่างเดียวครับพวกเราต้องพยายามช่วยเหลือกันครับและทำให้ดีทั้งทีมครับฟุตบอลมีทั้ง2แบบครับคือเกมรุกและเกมรับครับถ้ามีบอลเราก็ทำเกมรุกถ้าไม่มีบอลเราก็ทำเกมรับครับและต้องระวังในจังหวะเปลี่ยนสถานการณ์ให้ดีครับและทั้งนี้ครับด้านศิวรักษ์เทพสูงเนินครับนักเตะทีมชาติไทยครับกล่าวว่าบรรยากาศในทีมทุกคนมุ่งมั่นครับเราจะพยายามเอาชนะไปฝากคนไทยให้ได้ทีมมาเลเซียชุดนี้ครับน่าจะแข็งแกร่งกว่าที่เราเจอในครั้งก่อนครับเพราะมีนักเตะต่างชาติเดิมเล็กน้อยครับเท่าที่เคยเห็นมาดูเหมือนว่าจะมีรูปร่างใหญ่ทีเดียวเลยครับ และสำหรับทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G นัดสุดท้ายพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันนี้ครับเวลา 23:45 น.ครับ ตามคาดเลยครับทางด้านธัชนนท์ครับโผล่ซ้อมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับโดยเจ้าคอปเตอร์ธัชนนท์ครับอดีตห้องเครื่องของทางด้านสวรรค์แคทครับโผล่ร่วมซ้อมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วครับหลังจากก่อนหน้านี้ครับมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวครับได้รับความสนใจจากทีมปราสาทสายฟ้าที่ต้องการเสริมขุมกำลังในแดนกลางครับและหลังจากที่มีกระแสข่าวอย่างหนาหูครับก่อนหน้านี้ว่าธัชนนท์นะครับกองกลางตัวรับได้รับความสนใจจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกครับโดยล่าสุดครับมีภาพจากแฟนเพจของกลุ่มแฟนบอลปราสาทสายฟ้าครับปรากฏว่าเจ้าคอปเตอร์ครับได้เดินทางไปร่วมฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ครับและสำหรับกองกลางวัย 24 ปีรายนี้ครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับเจ้าคอปเตอร์ครับถูกทางด้านนครราชสีมามาได้ FC ครับยืมตัวมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปใช้งานและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับและอย่างไรก็ตามครับหลังหมดสัญญายืมตัวกับเชียงรายยูไนเต็ดครับได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับเจ้าตัวและแม้ว่าทางด้านสวรรค์แคทครับจะต้องการเซ็นมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการครับแต่ก็ไม่สามารถตกลงสัญญากันได้ครับจนกระทั่งตกเป็นข่าวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเดินทางไปร่วมฝึกซ้อมและตามภาพที่ปรากฏครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ